สวัสดีครับผมฟิลจาก Condothai นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่คอนโด เซลคอนโดศาลายานะครับผม นี่นะครับผม เป็นห้องขนาดประมาณ33ตารางเมตรนะครับผม ครับมาดูห้องกันเลยนะครับจากประตูทางเข้ามานะครับผมทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโซน เป็นโซนที่วางทีวีนะครับแล้วก็พร้อม built-in นะครับ ครับผมแล้วก็ด้านตรงข้ามจะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมก็จะมีชั้นวางรองเท้านะครับแล้วก็ชุดโซฟาครับพร้อมโต๊ะกลางแล้วก็นี่เป็นโต๊ะสำหรับทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับผม ครับผม นี่นะครับ โซนห้องนอนแล้วก็พร้อมตู้เสื้อผ้า นะครับผมตู้เสื้อผ้า built-in นะครับผม มา โซนถัดมาเป็นโซนครัวนะครับผมนี่ครับมีตู้เย็นหนึ่งเครื่อง นี่ครับ โซนครัวแล้วก็มีโต๊ะทานอาหารด้วยนะครับผม นี่เป็นโซนระเบียงนะครับผม โซนระเบียงนะฮะจะเป็นวิวสวนนะครับผม นี่ครับมีที่ตากผ้าให้ด้วยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ครับห้องน้ำ มีฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วยนะครับผมแล้วก็พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ www.condothai.co.th นะครับผมขอบคุณครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081-7554-553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th.